ครับเดี๋ยวเราไปเดินไปศาลเจ้า อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวไปดู
ไม่มีความรู้เรื่องมาเที่ยวเลย
รู้ดิเดี๋ยวค่อยๆเดินไปเอา
นี่
ตอนนี้เป็นของฝาก เดินไปเรื่อยครับ คนเที่ยวเยอะครับที่นี่เป็นติดอันดับ ของศาลเจ้า ในญี่ปุ่นครับที่นี่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า ระหว่างทางก็มีของขายเยอะครับร้านอาหาร ของฝากพวกนี้ครับ นี่ก็เก่าครับเนี่ย เดินขึ้นไปไกลอยู่ครับ มา15 นาทีจากลานจอดรถครับ มาเลยครับเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ทางขึ้นเป็นเนิน ช่วงนี้มาเช้าร้านค้าไม่เปิดเท่าไหร่ครับ เริ่มเดินมาทางบริเวณศาลเจ้าแล้วครับ นี่ก็ไปเห็นรอบๆทางอีกมุมหนึ่ง ครับนี่ เดินไปเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ ชำระเงินครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับก็บริเวณด้านในของตัว ศาลเจ้าครับ นะครับมุมนี้ก็สวยครับ นี่เป็น ด้านนอกครับ ครับก็ มีเหมือนให้เขียนนะครับ แล้วก็มา แขวนไว้ตรงนี้หรือแขวนตรงไหนกันไม่รู้ครับ ไปดูมุมนู้นดีกว่า ขาดครับนี่ก็มาด้านนอก จุดหนึ่ง แต่มุมนี้ครับเดี๋ยว แพนไปมุมนี้ให้ดู
นี่ที่เขาลงไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ฮะ
ที่ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์
มุมหนึ่งครับ นี่เป็นมุมกว้างนิดหนึ่ง ครับคนเที่ยวเยอะมากเลย นี่เรามาเช้านะครับวันนี้ ไปเรื่อยๆด้านในเนาะ เราก็
ไปน้ำตกโอโตวะ
ไป น้ำตกโอตาวะครับ แล้วเดินทางเรียบรรยากาศดีครับตรงนี้มองเห็นมุมของเกียวโตเลยครับ ผมซูม นะครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่ง นักท่องเที่ยวเยอะค่อนข้างจะเยอะครับ นี่ ท่านี้เป็นศาลเจ้า นักจิ้งจอกครับ เกี่ยวกับกสิกรรมนะ ไกด์เขาบอกครับ
เออว่าไง
นี่เป็น ทางระหว่างทางที่เราเดินผ่าน ครับลงไปทางด้านล่างครับ บรรยากาศดีครับ ดูคนเยอะมากเลยบนนักเรียนมาครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู
อือหือ
โหดูดิ
ซูมเลย
ดีแล้วเรามาก่อน ครับดูด้านบน แน่นเลยครับ นักเรียน
ไปไหนวะ
เดินต่อก็ประมาณนี้ครับ
เมื่อวานนี้เจอ
บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนนิดๆไม่ร้อนครับวันนี้ บรรยากาศดีไปอีกแบบครับ สามสายครับตรงนี้ ครับเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่ครับ แม่น้ำสามสายผมซูมไปใกล้ๆ ครับนำมาดื่มครับเด็กๆ แม่น้ำสามสายใช่ไหมเนี่ย คนขอเข้าคิวอยู่ครับ เข้าคิวครับนี่เยอะครับ น้ำใสมากเลย เดี๋ยวเราวนออกทางนี้ได้เลยครับ โอ้ครับ ใช้เสาไม้ไม่รู้กี่ต้นครับ ครับข้างล่างวิหารอันเก่าจากที่มองจากด้านบนมานะครับ ที่มุมหนึ่งครับ ด้านหลัง ทางลงนะครับ สระน้ำบนภูเขาเลยครับนี่
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นปลาคาร์ฟเนาะ ลุยน้ำนะจ๊ะ
ด้านหลังให้ด้านหน้าครับในทางลง จะมองเห็นเมืองเกียวโตครับ มีประมาณนี้แหละครับเลยก็เดินเล่นหาอะไรกิน ที่มีคนเที่ยวเยอะมากครับ นี่เรามาช่วงเช้าก็คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับตอนนี้เราเริ่มเดินกลับแล้วแต่คนเริ่มทยอยเข้าแล้วครับ ดูครับเยอะมากคน ครับ ครับเดี๋ยวดูด้านบนนี้นักเรียนก็ค่อนข้างเยอะครับนักเรียนญี่ปุ่น ครับตะกี้เราเข้ามายังไม่เปิดเท่าไหร่ครับ ของฝากก็เยอะครับ ของกินเยอะครับ ของกินของฝาก ตลอดแนวเลยครับแล้วก็ไปหาร้านนั่งเล่นกันดีกว่า ประมาณนี้แหละครับ ไปที่ต่อไปก็มาดูแพ็กเกจขนมของญี่ปุ่นนะครับ แพ็กเกจสวยๆเลยครับ
น่ารักอะตูน
แพ็กเกจสวยๆนะครับตอนนี้ แต่ละอย่างครับ
เนาะ
แพ็กเกจน่ารักน่ารักครับ ทางเดินเล่นก็มีเยอะครับหลายซอยเลยเดินไปตลอดทางครับ ร้านอาหารเยอะครับ บ้านเก่าก็เยอะ เป็นสมัยบ้านดั้งเดิมครับแถบนี้ มาดูพริกไงนี่ร้านนี้จะขายพริกอย่างเดียวแน่เลย ครับพริก แต่รอบๆประมาณนี้ครับตลอดเส้นเลย เขตเมืองเก่าอะครับของที่นี่
ตอนนี้เขาน่าจะติดตะปู
บ้านเก่าๆเยอะมากครับแถวนี้ครับเส้นนี้ ซอยนี้นะ เราไปเดินเล่นซอยนี้เดี๋ยวครับ